สวัสดีจ้า วันนี้เดี๊ยนมากับเมนูต้มแซ่บเนื้อตุ๋นรสเปรี้ยวเผ็ดเข้มข้น เนื้อตุ๋นนุ่มยุ่ยทานง่ายไม่เหนียวไม่คาว เพราะเดียนต้มจนนุ่มเปื่อยกำลังดี เวลาทานราดข้าวสวยร้อนๆคือฟินมาก ต้มเองก็ต้องให้ถึงเครื่อง ทั้งเรื่องรสชาติและสีสัน ต้องเป็นสีเข้มน่ารับประทานแบบนี้เลยนะจ๊ะ ใส่พริกและเครื่องต่างๆลงไปให้จุกๆ เอาล่ะได้เวลาเคลียร์ตู้เย็นไปเตรียมวัตถุดิบจดสูตรเข้าครัวกับเดียนเลยจ้า ขั้นตอนแรกเตรียมวัตถุดิบให้พร้อม เนื้อจ้ะล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนั้นนำมาหั่นเป็นชิ้นเท่าๆกัน จะได้หั่นแบ่งง่ายๆ เสร็จแล้วหั่นเป็นชิ้นกำลังทานได้เลยจ้ะ หั่นจนเสร็จก็นำไปพักไว้ก่อนนะ มาต่อที่ขั้นตอนโขลกพริก ใส่พริกขี้หนูลงในครก โขลกพริกให้พอแหลกได้เลย เมื่อแหลกได้ที่เตรียมไปต้มกันจ้ะ ขั้นตอนการต้ม ตั้งหม้อเทน้ำลงไป รอให้น้ำร้อนสักหน่อย จากนั้นใส่กระเทียมบุก รากผักชี รากขึ้นช่าย เนื้อที่หั่นไว้ ไม่ต้องคนนะจ๊ะ ปรุงรสได้เลย ใส่เกลือ ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส ซอสหอยนางรม น้ำตาลมะพร้าว ซีอิ๊วดำ คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากันจ้ะ กลิ่นหอมน่าทานมากทุกคน เมื่อเข้ากันดีแล้วเดียนจะปิดฝาตุ๋นทิ้งไว้จนเนื้อเปื่อย ใช้เวลา 1-2 ชั่วโมงนะ เมื่อครบเวลาและเนื้อเปื่อยตามต้องการ ปิดไฟ บีบมะนาวลงไปเลยจ้ะ ผักชีฝรั่ง พริกขี้หนูบุก คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ สีสันน่ารับประทานสุดๆเลยจ้า เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วยกลงเสิร์ฟกันเลย พร้อมจอยจ้าเมนูต้มแซ่บเนื้อตุ๋น เนื้อตุ๋นฉ่ำๆที่เดียนตุ๋นไว้จนเปื่อยยุ่ย เวลาทานกับน้ำต้มแซ่บร้อนๆรสชาติเข้มข้นแบบนี้มันคล่องคลอดีจริงๆจ้ะ ยิ่งถ้าได้ข้าวสวยร้อนๆสักถ้วย โอ้โหซัดข้าวหมดหม้ออย่างแน่นอน ยังไงลองจดสูตรทำตามเดียนกันได้เลยนะจ๊ะ ก่อนจากกันไปเจ๊หมูมีสินค้าแล้วนะก๋วยจั๊บยวนหมูหิว 3 ห่อ 100 บาท ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลยจ้า